สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องแม่ลูกพาตะล่อน
พบกับช่อง แม่ลูกพาตะล่อน วันนี้เรามากินที่ร้านอะไรลูก ลาบเป็ดยะโส โหจิ้มจุ่ม มีลาบมีก้อย อยู่ที่พระพรหม
ซอย2
ซอย2บ้านเราอยู่ใกล้ๆ เรามากินที่ใกล้ๆเลย ว้าว ของเราทั้งนั้นเลย รอ อู่เพี้ย มาดูว่าอู่เพี้ยเป็นยังไง แต่แม่มากินร้านเนี้ยบ่อยแล้วล่ะ คืออู่เพี้ยนะคะ เนี่ยค่ะแม่ชอบมากเลยรสชาติจะออกขมๆนะ อู่เพี้ย แม่จะซดน้ำแกงร้อนๆให้ดู น้ำแบบ โจ๊ะๆคือน้ำแบบ คลุกคลิกอะน้ำคลุกคลิกนะ แต่ว่าร้านนี้เขาจะให้น้ำเยอะ เขาน่าจะให้แม่ได้ซดน้ำได้คล่องคอคล่องคอ ให้แม่ลองชิม มันร้อนมากเลยนะดูควันสิกระทังหน้าเลย
คล่องคอ คล่องคอ
น้ำ เอาใหม่นะ กว่าอันนี้จะจบรักใครรักใครเนี่ย โอ้ อย่าหาทำเด้อ นะคะ อันนี้ ลวกจิ้มรวมเนื้อ อันนี้ อะไรนะผ้าคีริ้ว อันนี้ผ้า เนื้อ ตับ ผ้าคีริ้วนะคะ น่าจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทอง เห็นดำๆนี้คือรสชาติมัน อร่อยมาก น้ำจิ้มจิ้มเข้าไป ว้าว เราจะมาจกข้าวเหนียวกันนะคะ ข้าวเหนียว
จวกจวก
นี้แม่ใช้มือ แม่ล้างมือแล้วนะแม่ล้างด้วย
น้ำด้วยน้ำเปล่า
เดี๋ยวเรามาจกข้าวเหนียวกิน
โอ้ร้อนมากโอ้ควันออก โอ้
เกลือดูที่นี่หมูย่างเกลือ หมูย่างเกลือ หมูย่างเกลือ เนื้อหมูมีมันแทรก มีมันแทรกนะคะ
รู้ว่า
จิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม เดี๋ยวแม่จะ ลองทาน นี่จะเป็น
เป็นลาบหมู
ลาบหมู
เผ็ดโจ๊ะ จวกจวก
อ๋อนี่แหละ
อืม อืม
ก้อยคั่ว นี่คือก้อยคั่วขม จะมีขมด้วยเพราะว่าดู ข้าวเหนียว คำใหญ่ๆก้อยคั่วขม ขมอร่อย นี่คือ ก้อยขม
มาแล้ว
ก้อยขมนะคะ ก้อยเนื้อ ขมอร่อย
ว้าว
อันนี้คือผ้าขี้ริ้ว อันนี้ผ้าขี้ริ้วที่ซักแล้วมันจะเป็นสีขาว
ผ้าคีริ้วที่ใช้เช็ดเท้าหรือเปล่า
น่าจะใช่อ่ะ แล้วก็ไปซัก แซ่บ ดูทุกคนดูเหงื่อ เหงื่อของความอร่อย จะเหงื่อออก โอ้ฮวนปันนี่ก็มากินเนาะสู เรามากินลาบขมอีกรอบ ลาบขมอะที่เผ็ดอะคือลาบขมลาบขมมาเผ็ด เผ็ดแต่ก็อร่อยนะ
ป้าป้า
ร้อน โจ๊กเข้าไปโจ๊ก โจ๊กข้าวเหนียว
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ
ช่อง
แม่
แม่ลูกพาตะลอน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ